แกแน่ๆถ้าฉันไม่ตามไปปกป้องเขา ฉันควรจะตามเขาไป เฮ้อ มนุษย์นี่มันมีปัญหาเยอะจริง ฮึบ ฮึบ นั่นไง รถอยู่ตรงนั้น เลี้ยวตรงนั้นครับ ใช่แล้วครับ ขอบคุณครับ ห้อง ไอ ซี ยู พ่อครับ ผมมาหาพ่อแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ ผมหวังว่าพ่อจะดีขึ้นในเร็วๆนี้ ผมอยากพาพ่อไปเจอแสงแดดเร็วๆนี้แล้ว พ่อครับ ผมได้รับเลือกในรายการวาไรตี้โชว์ด้วยล่ะ นั่นมีคนดังมากเลย แล้วก็มีแซกหวังด้วยนะ เขาคือนักแสดงที่ผมชอบ ผมจำละครเรื่องนั้นได้ที่เขาแสดงเป็นตำรวจช่วยเหลือผู้คน ที่จริงแล้วผู้ชายคนนั้นดีกับผมมาก หยุดนะ ฝันเจี้ยโจ เลิกเพ้อฝันสักที เขากำลังพูดถึงฉันอยู่เหรอ เพ้อฝัน ก๊อกก๊อก คุณต้องจ่ายเงินในเดือนนี้แล้วนะคะ ไม่อย่างนั้นเขาจะถูกถูกหยุดการรักษา รู้แล้วครับ ผมจะจ่ายเงินให้ทันทีเลย ขอโทษนะครับ คุณสามารถเลื่อนจ่ายไปออกอีกสักหนึ่งสัปดาห์ได้ไหมครับ ตอนนั้นผมมีเงินพอดี นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้ามีคนจ่ายเงินเหมือนคุณ โรงพยาบาลของพวกเราจะล้มละลายกันแน่ ปัง พ่อครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะหาเงินรักษาพ่อเร็วๆนี้ ฉันไม่เคยรู้เลยว่านายกำลังมีช่วงลำบาก ทำไมนายไม่บอกฉันกัน ฉันจะต้องลงโทษนายในเรื่องนี้ซะแล้ว ฉันมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้นาย พ่อจะไม่เป็นไร ลืมมันไปซะ ฉันจะมาหานายทีหลัง เฮ้อ นี่มันจะต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่กัน ฉันจะมาจ่ายเงินทีหลังถ่ายรายการโทรทัศน์เสร็จ กอบแก็บ นั่นอะไรน่ะ เงี้ยว เสี่ยวไปมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แกตามรถแท็กซี่มาเหรอ แต่อย่าทำอีกนะ มันอันตราย จะว่าไปขอบคุณนะที่เป็นห่วง ไอ้บ้าปล่อยฉัน นายทำขนฉันยุ่ง แกนี่น่ารักมากเลย ฉันได้คอเคลียร์กับแกสักนิดนึงเถอะ โอเคโอเคเจ้าเหมียว เป็นสิ่งที่ดี แต่แกตามฉันมาทำไม แกคิดถึงฉันงั้นเหรอ ไอ้บ้า นายมีน้ำตาคลอ เห็นแก่ที่นายช่วยฉันไว้ ฉันจะให้นายกอด ยินดีที่ได้พบแกนะ นายกอดฉันนานแค่ไหนก็ได้เลย ในตอนนี้ ดูสิ นั่นแซกหวังแหละ ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหม ขอลายเซ็นหน่อยคุณแซก คุณคิดยังไงเกี่ยวกับละครใหม่ครับ เอ๊ะ ฉันรักคุณแซก ไม่ คุณหวัง นั่นเขาล่ะ ยินดีต้อนรับครับคุณหวัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอโทษนะที่ผมมาเร็วเกินไป นี่พวกคุณกำลังรบกวนคุณอยู่หรือเปล่า ไม่เลยครับ การตรงต่อเวลาของคุณ เป็นที่รู้จักกันดี คนรุ่นใหม่จะเรียนรู้จากคุณ มานี่เร็วฟันโจ นี่คือศิลปินของเรา เคารพคุณแซกหวัง ยินดีได้พบครับคุณหวัง ผมเป็นแฟนคลับตัวยงของคุณเลย ยินดีที่รู้จักนะ อุปกรณ์นี่แพงมาก ฉันต้องระมัดระวัง แค่รอยขีดข่วนก็สามารถทำให้ฉันเสียเงิน ฉันไม่สามารถหยุดกังวลเรื่องเขาได้ มันจะดีกว่าถ้าฉันจับตามองเขา กังวล คุณหวัง อย่ากังวลไปเลยค่ะ พวกเขาก็เป็นแค่แฟนคลับตัวยงของคุณ ใช่แล้ว ฉันก็เหมือนกัน ฮ่าฮ่าฮ่าใช่แล้วครับ ฮึโรงแรม ห้อง สี่ศูนย์สาม ชั้น สี่ ฟันโจ นายก็อยู่ชั้นสี่เหมือนกันเหรอ รีบๆจัดของแล้วไปกินข้าวกัน ผมไม่กินหรอกครับ ทำไมล่ะ ผมรู้สึกเวียนหัวจากการนั่งรถมานะครับ ผมอยากงีบสักหน่อย ก่อนที่จะหาอะไรกิน ก็ได้ งั้นไว้เจอคราวหน้าละกัน แน่นอนครับ เขาเป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายกว่าที่ฉันคิดนะเนี่ย คอฟฟี่ ยังเช้าเกินไปที่จะนอน ไอ้บ้า อืม ฉันจะไม่ยอมให้นายได้นอนหรอกนะ หืม อืม ใครกัน หรือว่าฉันจะคิดไปเอง ทำไมฉันรู้สึกเหมือนว่ามีใครบีบจมูกฉัน เอ๊ะ เจ้าเหมียว เมียว แกตามฉันมาที่นี่ แกตามฉันมาเหรอ แมว ไอ้บ้า กล้าดียังไงมาจูบฉัน มันไม่เหมาะเลยนะ ก๊อกก๊อก ใครครับ สวัสดีฟันโจ ฉันมารบกวนนายหรือเปล่า ไม่เลยครับ คุณหวัง มีอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมนายกังวล นายยังไม่กินอะไรเลยสินะ ฉันซื้อมาให้นายน่ะ ถ้านายไม่ว่าอะไร คุณใจดีมากเลยครับ ขอบคุณมากๆครับ ไม่เป็นไร มันยังอุ่นอยู่เลย นายจะต้องหิวแน่ๆ หลังจากการเดินทาง ขอบคุณครับคุณหวัง กลิ่นแย่มาก เฮ้ ดูนายสิ นายมันโดนชักจูงง่ายเกินไปจริงๆ ฉันจะทิ้งนายไว้คนเดียวได้ยังไง ห้องอาหาร นายกำลังไปที่ไหนน่ะ เอ๊ะ ใครกัน แมวไม่ได้อนุญาตให้เข้าในห้องอาหารนะ รอฉันอยู่ในห้อง เดี๋ยวฉันจะเอาอะไรไปให้กิน แมว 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 เตะ ฟันโจ ทำไมแมวถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ มันตามผมมานะครับ น่าประทับใจจริงๆ นายควรซาบซึ้งที่ฉันเป็นห่วงนาย นายออกมาหาฉันเลยนะ เป็นเด็กดีนะเจ้าเหมียว อย่ามาหว่านเสน่ห์ใส่ฉันนะ สวัสดีจ้ะเจ้าเหมียว มันน่ารักมาก กล้าดียังไงมาแตะฉัน โอ้ย ระวังครับ คู่ ผมขอดูหน่อย ขอโทษนะครับ มันคงกลัวคนแปลกหน้า เอาเป็นว่าผมขอเลี้ยงข้าวคุณละกันนะครับ ฮะ คุณชวนฉันเหรอคะ ฉันควรจะควักลูกตาของเธอออกตั้งแต่แรก โรงแรม แมวแมว เธอมาแตะต้องฉันก่อนนะ เหมียว กล้าดียังไงมาดุฉัน นี่แกกัดฉันงั้นเหรอ คู่ อืม ออกไปข้างนอกแล้วทบทวนนิสัยตัวเองซะ ปัง นายไล่ฉันออกมางั้นเหรอ ฮึ แมว แมว แกก เสี่ยวไปยังโกรธอยู่เลย ไอ้มนุษย์โง่ ต่อให้นายขอร้องฉัน ฉันก็ไม่ยอม แมว แกนี่ดื้อจริงๆเลย